ใครไม่มีเงินผ่อนยังแทบจะไม่มีจะผ่อนผ่อนไปสามสิบปีซื้อบ้านมาสองล้านค่าผ่อนรวมทุกอย่างอาจจะประมาณ สี่ห้า ล้านได้มันแพงกว่ากันเป็นเท่าตัวแน่นอนดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณผ่อนบ้านแล้วคุณมาเจอสภาพประมาณนี้คุณจะมีกำลังใจผ่อนหรือเปล่าหรือคุณจะโดนปล่อยยึดและยอมติดแบล็คลิสต์อะไรประมาณนี้เนาะปัญหาของหลังเนี้ยเราไม่ได้บอกเป็นแค่หลังนี้นะผมก็จะบอกว่าเป็นเกือบทุกหลังเพราะว่าผมขับรถมาตั้งแต่ป้อมรอพอจนถึงหลังเนี้ยผมเห็นเกือบทุกหลังดังนั้นมันเป็นเรื่องปกตินะครับพวกงูตะขาบ ตัวเงินตัวทอง มันสามารถมุดไปได้ทุกหลังเลยนะก็คือหลังเนี้ยเชื่อมหลังนู้นหลังนู้นน่ะมันเชื่อมไปได้หมดเลยนะหลังคุณเนี่ยอาจจะแบบดูแล <coughs> ดูแลหลังบ้านดีอะไรดีแต่มันอาจจะมาจากเพื่อนบ้านได้นะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านคาซ่าซิตี้บางขุนเทียนพระรามสองหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับโครงการคาซาซิตี้นะครับอยู่ในถนนเทียนทะเลนะครับใครเคยมาเที่ยวเทียนทะเลบ้างเทียนทะเลเนี่ยเมื่อขับไปลึกๆจะมีร้านอาหารทะเลเยอะมากคุณผู้ชมแล้วก็ใกล้กับทะเลชายฝั่งด้วยเอาง่ายๆเลยว่าจากถนนพระรามสองเนี่ยเข้ามาถึงเทียนทะเลเนี่ยใช้เวลาเดินทางนะประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็สุดทางเลยนะเราจะเห็นเป็นคลองน้ำก่อยนะครับซึ่งแนวคลองน้ำก่อยเนี่ยเมื่อขับเรือไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถออกอ่าวไทยได้เลยนะครับบางท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยกรุงเทพติดกับทะเลเหรอจริงๆกรุงเทพนะครับติดกับทะเลนะก็คืออยู่ในเขตบางขุนเทียนนี่แหละที่ติดกับแนวชายฝั่งทะเลเลยเนาะใครที่เคยนั่งเรือออกไปเนี่ยนะครับจะรู้จะรู้เลยว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับทางแถวเทียนทะเลเนี่ยมันจะเปี่ยวมากแล้วก็พวกต้นแสมต้นโกงกางเนี่ยขึ้นเยอะมากนะครับผมเองก็เป็นเด็กเทียนทะเลมาก่อนนะแถวนี้ก็ทราบดีว่าอ่ามันเป็นอะไรมาก่อนเนาะ แต่ก่อนเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อเราขับมาจากพระรามสองใช่ไหมเราข้ามนะครับข้ามสะพานข้ามแม่น้ำซ้ายมือจะเป็นขนส่งนึกภาพตามผมนะหลังจากขนส่งเป็นต้นไปอ่ะแต่ก่อนเนี่ยเป็นพวกบ่อกุ้งบ่อปลานะครับที่ที่ผมจะแซวๆกันว่าเฮ้ยบ้านกูอ่ะอยู่ในวังเพื่อนถามวังอะไรวังกุ้งนะครับ อันนี้ก็เล่นมุกหน่อยครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่เขาแซวกันมานะครับ ซึ่งมันจะมีบ่อกุ้งบ่อปลาเนี่ยเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยในโครงการแบบนี้คุณผู้ชมจึงมีความเสี่ยงนะ ซึ่งความเสี่ยงที่ผมว่านั้นก็คือเวลาโครงการเนี่ยเขาซื้อที่ดินมานะฮะเขาจะถมทิ้งไว้เนี่ยปี สอง ปี สาม ปีเนี่ยเขาจะไม่ทำเพราะว่าการถมทิ้งไว้แล้วเนี่ยดินที่ซื้อมาถมเนี่ยนะครับแรกๆเมื่อถมลงไปเนี่ยมันจะฟู เข้าใจคำว่าดินฟูไหมดินมันจะฟูอ่ะคือเอาง่ายๆสมมติว่าถม ร้อยร้อยพ่วงอ่ะร้อยรถพ่วงมาเขาเรียกว่าพ่วงนะร้อยพ่วง คุณได้ประมาณสมมตินะสมมตินะร้อยพ่วงคุณได้ประมาณสามเมตร สูงสามเมตรเลยในพื้นที่ ยี่สิบสามสิบ ไร่อ่ะยกตัวอย่างนะครับถมใหม่ๆเนี่ยมันได้สูงสามเมตรจริง แต่พอมันผ่านไปปีหนึ่งผ่านฝนผ่านแล้งไปอ่ะดินมันจะเริ่มเซ็ตตัวมันจะเริ่มหดลงหดลงจากสามเมตรเนี่ยมันจะเหลือเมตรห้าสิบเหลือเมตรหนึ่งก็ได้นะครับมันเป็นไปได้เลยนะถ้าผ่านยิ่งถมยิ่งนานยิ่งหดตัว ดินพวกหดตัวพวกนี้แหละโครงการเขาต้องซื้อรถเนี่ยมาถมใหม่ นะครับก็คือเสียตังค์อีกสองรอบอ่ะดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาถมแล้วเนี่ยเขาจึงไม่อยากรอให้เซ็ตเขาสร้างเลยเพราะว่าเวลาถมเนี่ยเขาก็แค่ถมให้มันสูงกว่าถนนเมนอ่ะถนนถนนหน้าโครงการถนนหลักอ่ะนะครับหรือถนนเมนใหญ่เนี่ยเอาให้มันพอดีพอดีอ่ะเอาเป็นว่าก็ถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละก็คือสร้างหมู่บ้านที่ไหนเขาไม่อยากให้ถนนในหมู่บ้านต่ำกว่าถนนหลวงหรอกถูกไหมมันต้องยกขึ้นมาสูงกว่าถนนหลวงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเวลาเขาถมเสร็จเนี่ยเขาจึงสร้างเลยถมเสร็จเทพื้นสร้างเลยมันจึงเกิดปัญหาเหมือนหลังนี้นะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้โทษโครงการนี้ว่าโครงการนี้ไม่ดีแต่กำลังจะบอกว่ามีอีกหลายโครงการนะครับถ้าใครรู้ว่ามีโครงการไหนบ้างคอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปจะได้คอยแบบ บอกกันนะว่าโซนแถวนี้เวลาซื้อบ้านดูให้ดีก่อนประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงอดีตมันเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาบ่อน้ำนะครับหรือเปล่าเนาะจะได้ดูสืบประวัติแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจเพราะว่าบ้านหลังนึงแบบเนี้ย เราผ่อนกันเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบปีใครมีเงินหน่อยเติบโตในหน้าที่การงานก็โปะโปะโปะอาจจะเหลือสิบปีใครไม่มีเงินผ่อนยังแทบจะไม่มีจะผ่อนผ่อนไปสามสิบปีซื้อบ้านมาสองล้านค่าผ่อนรวมทุกอย่างอาจจะประมาณ สี่ห้า ล้านได้มันแพงกว่ากันเป็นเท่าตัวแน่นอนดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณผ่อนบ้านแล้วคุณมาเจอสภาพประมาณนี้คุณจะมีกำลังใจผ่อนหรือเปล่าหรือคุณจะโดนปล่อยยึดและยอมติดแบล็คลิสต์อะไรประมาณนี้เนาะผมไม่ได้จะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ดีแต่กำลังจะบอกว่ามันมีวิธีแก้แล้วก็มีวิธีป้องกันนะครับวิธีป้องกันก็คือก่อนที่คุณจะซื้อคุณต้องดูให้ดีก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับทีนี้ปัญหาของหลังนี้คืออะไร ปัญหาของหลังนี้เราไม่ได้บอกเป็นแค่หลังนี้นะผมก็จะบอกว่าเป็นเกือบทุกหลังเพราะว่าผมขับรถมาตั้งแต่ป้อมรอพอจนถึงหลังเนี้ยผมเห็นเกือบทุกหลังดังนั้นมันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าคุณจะร้องเรียนโครงการนะคุณจะฟ้องร้องโครงการคุณอาจจะต้องมี power หน่อยอาจจะต้องรวมพลังกันหน่อยอะไรกันหน่อยสุดท้ายแล้วได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เรามาดูความเสียหายก่อนผมขออนุญาตนั่งแบบชิวๆคุณจะได้ดูความสูงที่มันทรุดลงไป สิ่งที่ผมนั่งอยู่เนี่ยอันนี้คือ terrace terrace อันเนี้ยเวลาเดินเข้าบ้านเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันไม่มันไม่ควรที่จะต่างระดับสูงกันขนาดนี้นะ ส่วนมากก็ประมาณสักสิบเซน แต่อันนี้ผมมองจากสายตาวันนี้ขออนุญาตลืมเอาตลับเมตรมาใช้วิธีวัดแบบโบราณแล้วกันกี่ศอกแต่ผมดูนะผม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 จะวางมือนะเอาแบบเป็นกำปั้นแล้วกันนี่ นะครับข้อศอกผมเนี่ยคุณผู้ชมดูได้เลย นะครับข้อศอกผมยังไม่ถึงบันไดเลย ดังนั้นเนี่ย นะครับหนึ่งศอกเนี่ยประมาณหนึ่งฟุตได้โดยประมาณอ่ะสามสิบเซนนะครับจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยผมคิดว่าพื้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันจะสูงประมาณเนี้ยขึ้นมาประมาณสามสิบเซน นะครับคำถามอีกคำถามหนึ่งคือมันทรุดลงไปอ่ะเยอะประมาณเนี้ยมันจะมีผลอะไรไหม ผมบอกอย่างหนึ่งว่ามีผลแน่นอน สิ่งที่ผม ตอนนี้ที่ที่ผมได้รับผลกระทบเนี่ยผมอาจจะมองแล้วมันไม่สวยใช่ไหมทุกคนเห็นหมด แต่อีกอันหนึ่งนะครับต้องบอกให้เลยว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าขันธ์ห้าเนาะรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย สิ่งที่ผมสัมผัสอีกอันหนึ่งก็คือกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ย มันจะออกมาจากใต้พื้นค่อนข้างเยอะ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะ นะครับอันนี้แค่กลิ่นนะแต่ถ้าคุณจะเห็นรูปด้วยเนี่ยวันนี้น่าจะยังไม่มี พวกงูตะขาบ ตัวเงินตัวทอง มันสามารถมุดไปได้ทุกหลังเลยนะก็คือหลังเนี้ยเชื่อมหลังนู้นหลังนู้นน่ะมันเชื่อมไปได้หมดเลยนะหลังคุณเนี่ยอาจจะแบบดูแล <coughs> ดูแลหลังบ้านดีอะไรดีแต่มันอาจจะมาจากเพื่อนบ้านได้นะครับดังนั้น ตรงนี้ไม่พ้นอ่ะตรงนี้ก็ได้นี่คุณผู้ชม เนี่ยเป็นโพรงอันนี้คือของเพื่อนบ้านแล้วนะ <coughs> ของเพื่อนบ้านแล้วนะครับก็ต้องบอกให้เลยว่า เพื่อนบ้านนะครับก็เชื่อมกันหมดนะครับถ้าคุณสมมุตินะถ้าคุณแบบมีความสามารถหน่อยนะครับอยากไปหาเพื่อนบ้านคุณมุดไปโผล่ ลอดใต้ผนังไปโผล่เพื่อนบ้านได้นะนี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้แซวเลย <laughs> ผมพูดจริงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมันยืนอยู่บนหัวเสาเข็มโดยที่พื้นดินเนี่ยมันอ่อนกาวมันเลยเป็นโพรงนะครับ ที่มันยืนอยู่เสาเข็มเนี่ยคุณมุดไปได้เพราะว่ามันต้องผ่านคานอ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้คุณดูอ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ชัดเจนกว่าขอโทษนะ อ่ะมุมนี้เลย นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือคานอันนี้คือคานบ้าน เนี่ยคุณอาจจะเห็นมันแตกแตกแตกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคานเนื้อเนื้อคานมันคืออันนี้ นะครับสิ่งที่มันแตกเนี่ยสิ่งที่มันแตกคืออันล่างอันบนคือเนื้อคานนะนี่มันแตกอันล่าง ผมจะพูดว่าที่มันแตกเนี่ยมันเกิดจากพื้นเนี่ยเดิมทีมันไปเกาะไปเกาะกับแนวคานเวลาเทมันต้องเทเกาะอยู่แล้วไม่มีใครแบบเทไม่เกาะหรอกพอเกาะเสร็จเนี่ยไอ้ซีเมนต์มันจึงแตกซีเมนต์ที่มันเกาะกับแนวคานมันอยู่แต่ระหว่างรอยต่อกับซีเมนต์กับพื้นเนี่ยมันแตกมัน crack มันก็หักลงมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวบ้านของคุณเนี่ยนะครับตัวบ้านเนี่ยตรงเนี้ยผนังผนังตัวบ้านเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันมีคาน คานอันเนี้ยมันจะวางอยู่บนหัว footing อันนี้คือหัว footing นี่หัว footing หัว footing ใหญ่เนาะใหญ่มากเลยนะครับใต้หัว footing ลงไปเนี่ยมันจะมีเสาเข็ม นึกนึกภาพตามผมนะ ใต้หัว footing ลงไปมีอะไร เสาเข็ม ดังนั้นหลักการการก่อสร้างแบบง่ายๆเลยคุณพ่อบ้านแม่บ้านเข้าใจง่ายคือเสาเข็ม footing แล้วก็วางคานนึกภาพนึกภาพตามผมนะ คานเนี่ยมันก็จะเชื่อมระหว่างหัว footing แต่ละหัวเนี่ยให้ต่อกันเพื่อรับน้ำหนัก เอาง่ายๆเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเสาเข็ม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  มันก็จะมีคานเนี่ยเชื่อมกัน วางอยู่บนหัวเสาเข็มง่ายๆเลยเนาะทีนี้ปัญหานั้นก็คือ เวลาพื้นมันทรุดแล้วเนี่ยพื้นที่มันทรุดเนี่ยมัน on ground ไงมันวางอยู่บนดินธรรมดาแหละ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันวางอยู่บนหัวเข็ม มันจึงเป็นเป็นอะไรเป็นคล้ายๆต่อหม้อสะพานลอยอ่ะคุณนึกภาพตามผมนะ เวลาคุณขับรถไปแบบใต้ทางด่วนอ่ะคุณจำภาพคุณจำภาพใต้ทางด่วนดีๆขับรถไปใต้ทางด่วน เวลาคุณชิดขวาสุดเนี่ย คุณจะเห็นตอหม้อหรือเสาทางด่วนใช่ไหมแล้วเวลาถ้าคุณชิดขวามากๆเนี่ยถนนไหนที่มันทรุดอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถนนบางนาตราดถนนบรมมีบ้างแต่แก้บ่อยอ่าถนนบรมแถวบ้านผมเนี่ยมีบ้างแต่แก้บ่อย ถนนบางนาตราดเนี่ยเห็นได้ชัดเลย เวลาวิ่งไปแหละมันจะกระดกขวาตะแคงตะแคงขวาตะแคงขวา เพราะว่าขวามือเนี่ยมันเป็นตอหม้อเขาสร้างถนนเนี่ยชิดกับตอหม้อถนนเนี่ยเขาไม่ได้ลงเสาเข็มอยู่แล้วนะครับบดอัด on ground เทถนนไปเสร็จเอาไปชิดกับตอหม้อแต่ไอ้ฝั่งที่มันอยู่กับตอหม้อเนี่ยพื้นซีเมนต์เนี่ยมันไปเกี่ยวกัน พอไปเกี่ยวกันเสร็จเนี่ยไอ้ฝั่งตอหม้อมันไม่ทรุด มันจึงเป็นเนิน มันก็เลยกระดกขวากระดกขวา ถ้าไม่เห็นภาพอีกดูฝั่งนี้ อันนี้เห็นแจ่มแจ้งเลย ผมขออนุญาตยืนข้างบน คุณผู้ชมเห็นไหมมัน slope คุณผู้ชมเนี่ยผมผมจะผมจะผมจะหล่นแล้ว slope มัน slope แล้วมัน slope เยอะด้วย อันนี้คือพื้นถนน ขับรถมาอ๋อ กระดก กระดกตะแคงข้างนึกภาพตามเนาะพื้นตรงนี้เป็นพื้นเดิมของคุณลูกค้า แต่นะครับใต้พื้นเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะมาดูตรงนี้ มันเป็นตอหม้อ มันเป็นตอหม้อเห็นไหมเป็นตอหม้อ เป็น footing อ่ะ พื้นตรงนี้จึงไม่ทรุด พื้นอันอื่นมันจึงทรุด ดังนั้นพอเอาพื้นไปเกาะกับตอหม้อ มันจึงเป็นไง เป็นเนินขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเป็นเรื่องปกตินะ ฝั่งที่มันติดกับตอหม้อเนี่ยที่ติดกับแนวคานเนี่ย ผมจึงแนะนำคุณลูกค้าว่าอย่าไปทำชิดให้เว้นจอยนะครับ ซึ่งมีหลายหลังเนี่ยที่ผมทำการอธิบายว่าเว้นจอยเถอะคุณลูกค้า เพราะว่าอนาคตเนี่ยนะครับพื้นคุณลูกค้าเนี่ยโครงการส่วนมากเขาไม่ลงเสาเข็มให้หรอก มันจะ on ground กันหมด และยิ่งโครงการที่เพิ่งถมใหม่ๆเนาะอย่างที่ผมเรียนทราบตอนต้นคลิปหนึ่งเลยป้องกันป้องกันยังไง เวลาคุณเลือกโครงการ ถ้าโครงการไหนเพิ่งถมดินใหม่ๆ และคุณรู้ประวัตินะ รู้ประวัติคือที่ดินแปลงเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำมันเป็นบ่อปลา มันเป็นที่ทิ้งขยะ อะไรก็แล้วแต่ คุณรู้ประวัติแล้ว คุณก็เลี่ยงนิดนึง ถ้าเลือกจะไม่ซื้อได้เลือก หรือถ้าเลือกที่จะไปต่อรองกับโครงการได้ ถ้าโครงการเขายอมนะ บางโครงการยอมนะ เช่น ถ้าฉันซื้อบ้านโครงการนี้ลงเสาเข็มโรงรถให้ฉันหน่อย แต่น้อยแต่แต่น้อยที่เขายอมนะครับ อันนี้เคยคือลูกค้าบางท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาไปต่อรองได้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะไม่ได้นะฮะทีนี้ คุณจะรู้ได้ไงว่าเดิมทีประวัติศาสตร์เนี่ยที่ดินที่เขาทำหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเดิมทีเป็นอะไร ให้คุณไปถามคนแถวๆนั้นน่ะร้านของชำบ้านเรือนแถวๆนั้นน่ะถามว่าอดีตมันเป็นอะไร หรือดูผ่าน Google Earth ดูผ่าน Google Earth ไปเลย ย้อนไป สอง ปีที่แล้ว สาม ปีที่แล้ว สี่ ปีที่แล้วมันเป็นอะไร แล้วคุณจะได้รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ อันนี้คืออธิบายเป็นวิทยาทานแบบง่ายๆ และผมคิดว่าคุณไม่ต้องไปอบรมหรือเสียเงินค่าเรียนเลย ผมผ่านในคลิปนี้เลยนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่งคือการป้องกันเนาะ ป้องกันก็คือรู้ก่อนแล้วค่อยซื้อ ข้อที่สองคือเมื่อคุณซื้อมาแล้วเนี่ย มันเราต้องมาแก้ปัญหากัน เราจะแก้ปัญหากันยังไงนะครับ อันดับแรกเลย ถ้าผมเจอบ้านแบบนี้ <coughs> อันนี้คือ มันเป็นวิธีการที่แก้ยากแล้วนะครับ วิธีการก็คือ คุณจะต้องทำพื้นใหม่ทั้งหมดนะครับ พื้นใหม่ทำยังไง ถ้าผมเจอแบบนี้ผมจะแนะนำคุณลูกค้าเลยว่าคุณลูกค้าครับ มีสองวิธี หนึ่งก็คือเทปูนเทปูนนะให้เสมอเท่าอันเดิม ปรับ slope ลงไปเทปูนให้เสมอเท่าอันเดิม แต่วิธีอันนี้เนี่ยผมบอกตรงนะ ไม่จบ อนาคตมันก็เป็นอีก ถ้าดินมันยังไม่เซ็ตตัวนะครับ ต้องบอกว่าถ้าดินมันไม่เซ็ตตัวนะ อนาคตจะเป็นอีก แต่การทำแบบวิธีที่หนึ่งเป็นวิธีที่ถูกที่สุดละนะครับ สมมุติง่ายๆนะ ถ้าคุณอยากจะแก้ปัญหาคือคุณเอาไวเมดนะครับ แล้วก็เอา ซี แพ็ค เทเลย นะครับ แต่การเทไม่ใช่คุณจะเทหลับหูหลับตาเท คุณแยกจอยนะครับ แยกจอยยังไง ตรงนี้ คุณรู้แล้วว่าตรงนี้มันมีเสาเข็มของโครงการอยู่ คุณรู้อยู่แล้ว ตรงนี้มันเป็นตอหม้อนะครับ ผมเคยเรียนทราบคือระยะปลอดภัยเท่าไหร่ เว้นจากผนังของโครงการมาเท่าไหร่ ห้าสิบเซน สมมุติว่าตรงนี้ยังไงก็แล้วแต่เกิน ห้าสิบ เซนแน่นอน สมมุติว่าคุณดึงมา ห้าสิบ เซน ปลอดภัยแน่นอน อย่าเรียกว่าเกินขอโทษ ดึงมา ห้าสิบ เซนเนี่ย ห้าสิบ เซนอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ นับจากแผ่นกระเบื้องกระเบื้องเนี่ยแผ่น สี่สิบ เซน ห้าสิบ เซนก็อยู่ประมาณขอบขอบกระเบื้องตรงเนี้ยนะครับ ซึ่ง ห้าสิบ เซนเนี่ย คุณเว้นมา แล้วคุณก็เว้นจอย เว้นจอยคือเว้นมาเลย ห้าสิบ เซน แต่มันจะดูเป็นไง น่าเกลียด นึกภาพตามผมนะ คุณเว้นจอยเฉพาะจุดที่มันเป็นตอหม้อ เว้นเยอะหน่อย แต่จุดที่มันเป็นแนวคาน คุณเว้นน้อยหน่อย มันจะสวย สมมุติง่ายๆเลย ถ้าผมจะต้องทำการแนะนำลูกค้า อ่ะ ตรงเนี้ย อย่างเงี้ย เว้นน้อยหน่อย อ่ะ เห็นไหม อันนี้คือเว้นน้อยหน่อย อ่ะ คุณดูภาพตามผมนะ เดี๋ยวตากล้องยืนข้างหน้าเลย ในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชมในการเว้นนะ ตรงนี้คือแนวคานนะครับ แนวรั้วอันเดียวกัน ใต้รั้วเนี่ย ใต้ผนังรั้วเนี่ยมันมีคาน ดังนั้นเนี่ยคานเนี่ยมันยื่นน้อยกว่า footing footing เนี่ยมันจะยื่นเกินคานออกมา อ่ะ มาดูตรงนี้อีกนิดนึง ผมอยากอธิบายให้ละเอียดละเอียด ตรงนี้คือแนวคานเนี่ยคุณเห็นคานไหม อันนี้คาน เนาะคานมันอยู่บนหัว footing ฟุตเนี่ยแนวคานมันจะวิ่งวิ่งเนี่ยจากตรงเนี้ยต่อมาตรงนี้เลยแนวคาน เนี่ยต่อมายาวถึงตัวบ้านเลยนู่นแนวคานเนี่ยมันจะไม่เกินจากผนังโดยส่วนมากแล้วมันเกินก็เกินนิดเดียวมันเกินก็ เต็มที่ก็ผมมองนะระยะปลอดภัยของแนวคานก็สักสิบ สิบห้าเซนอะไรประมาณนี้อย่างตรงนี้เนี่ยเว้นจอยมาสักสิบห้าเซนสังเกตตรงนี้ไหมไม่เป็นเนินไม่เป็นกระโดกกระเดกไม่มีตอหม้อไม่มีอะไรเห็นนะเว้นมาเซนส่วนตรงนี้คุณรู้ว่าตรงนี้มีเสาเข็ม คุณขยักออกมาเลยห้าสิบเซนขยักออกมาเลยเป็นกรอบแล้วก็วิ่งเข้าไปเนี่ยขยักออกมาเลยขยักอ้อมมาเลย นะแล้วคุณก็เว้นระยะเนี่ย สิบห้าเซนเท่ากับข้างหน้านึกภาพตามผมนะตรงนี้สิบห้าเซน ปึ๊บขยักออกมาตรงนี้ห้าสิบเซนอ้อมไปสิบห้าเซน เวลามันทรุดตรงเนี้ยแต่งปูนให้สวยเวลามันทรุดมันจะไม่น่าเกลียดแบบนี้แล้วเวลาทรุดมันจะไม่เป็นเนินเผยอแบบนี้ นึกภาพตามผมทันไหม อ่ะเวลาทรุดมันจะไม่เป็นเนินเผยอแบบนี้ อันนี้การเว้นจอย ทีนี้คุณผู้ชมบางท่านอาจจะงงว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมีเสาเข็ม เสาเข็มตรงกับเสาบ้าน อ่ะคุณเดาง่ายๆเลยเสาเข็มตรงกับเสาบ้านอันนี้คือเสาบ้านนี่เสาบ้านเห็นนะเสาบ้าน นี่คือเสาบ้าน สังเกตนะอันนี้คือเสาบ้านเสาบ้านมันจะเป็นสีแปลกๆออกไปเห็นไหมนูนๆออกมา ข้างล่างมันจะมีเสาเข็ม อ่ะหรือถ้าชัวร์กว่านั้นขอแปลนโครงการเลยขอแปลนบ้านเลย นะครับถ้าคุณสร้างเองก็ขอแปลนที่คุณขออนุญาตก่อสร้างถ้าเป็นโครงการก็ขอแปลนมานะครับ เว้นระยะเหมือนกันตรงนี้เว้นออกมาห้าสิบเซน อ้อม footing ไปแล้วคุณก็เทพื้นมาตรงนี้ตัวที่เว้นห้าสิบเซนแนะนำนะไม่ต้องเทปูนหรอกเอาทรายมาปรับ เอาทรายมาหยอดเอาหินมาโรยเมื่อมันทรุดลงไปคุณก็เติมหินเติมทรายแก้ปัญหาง่ายกว่านะครับอันนี้แนะนำสำหรับ อันดับที่หนึ่งคือคนที่มีงบน้อยในการแก้ปัญหานะครับอย่าลืมเว้นจอยเทซีแพค แล้วก็ปูกระเบื้องจบกว่านะครับแบบนี้ไม่แพง แต่ถ้านะครับคุณไม่ได้ทำตามที่ผมบอกคุณก็จะเจอปัญหาซ้ำซากแบบนี้ ถึงเข้าตามผมนะ และแบบต่อมาวิธีที่สองก็คือแพงหน่อยแต่จบแน่แล้วก็ระยะยาวคือไม่ต้องทำเลยจบ ลงเสาเข็มด้วยเสาเข็มไมโครไพล์นะครับลูกค้าบางท่านประหยัดอีกไปเชื่อช่างช่างบอกว่าอุ้ยลงหกเหลี่ยมก็พอรับน้ำหนักสบาย ช่างเนี่ยความยาวสูงสุดของเสาเข็มเนี่ยมันก็จะไปติดฝ้า อย่างเนี้ยเต็มที่ได้แค่สามเมตรหรือบางบ้านได้แค่สองเมตรเอง เสาเข็มเนี่ยถ้าตรงเนี้ยคุณลงได้สามเมตรนึกภาพตามผมนะเพราะมันติดฝ้าใช่ไหมแต่ช่างบอกว่าด้านนอก ด้านนอก ลงได้หกเมตรช่างบอกว่าข้างนอกเอาหกข้างในเอาสาม อนาคตหักกลางเลยพี่น้อง เนี่ยไอ้หกเมตรเนี่ยมันทรุดช้าไอ้สามเมตรอะทรุดเร็วกว่าตรงเนี้ยที่มันเชื่อมกันเนี่ยหักกลางแล้วก็ทรุดไม่เท่ากันเป็นปัญหานะถ้าลงเข็มลงให้เท่ากันถ้าสองเมตรข้างในเอาสองเมตรข้างนอกไปเลยจบนะครับอย่าไปหกข้างในสองแบบนี้ ยุ่งเลยแก้ยากกว่าเดิมเมื่อเข็มมันลงไปในพื้นแล้วเนี่ยจะไปต่อเข็มไมโครไพล์อ่ะก็ต้องหลบก็ต้องเลี่ยงโอ้โหอีกเยอะเลยนะครับเนาะก็เอาง่ายเลยคือลงเสาเข็มอยู่สองอย่างหลักๆในงานต่อเติมคือหนึ่งไมโครไพล์สองคือหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมต้องลงเท่ากันแต่ถ้าไมโครไพล์ดูตามผม ระยะ ปลอดภัยจากผนังล่นมาห้าสิบเซนตรงนี้ผนังเหมือนกันล่นมาห้าสิบเซนมุมนี้ดึงออกมามุมนี้ดึงออกมาห้าสิบเซนอยู่ประมาณตรงนี้ นะต้นแรกอยู่ตรงนี้ต้นแรกกับต้นสองอย่าไปเกินสี่เมตร แต่แต่ถ้าหน้าบ้านของคุณเนี่ยกว้างอย่างเงี้ยกว้างห้าเมตรอย่างเงี้ยกว้างห้าเมตรห้าสิบอย่างเงี้ยคุณก็ล่นจากผนังอะมาอีก สักเมตรหนึ่งสักเมตรหนึ่งให้ระยะเชื่อมตรงเนี้ยมันไม่เกินสี่เมตรแต่ถ้ามันเกินคุณก็ต้องให้วิศวะออกแบบก็คือเสริมคานเสริมเหล็กคานให้ใหญ่ทำคานให้ใหญ่หน่อยก็สามารถทำได้แนวเนี้ยถ้าเป็นทาวน์โฮมแนวข้างหน้าเนี้ย สองต้นเนี่ย นะครับกำลังดีแต่ถ้าสามต้น ถามว่ามันเยอะไปไหมผมมองว่ามันเยอะไปคือแนวนี้นะแต่ถ้าแนวนี้ถ้าหน้าบ้านคุณมีความลึกเยอะๆจากต้นจากสองต้นคู่ในอ่ะถัดออกมาจากสองแล้วก็มาถึงสองต้นคู่นี้อย่าไปเกินสี่ถ้าตรงนี้สมมุติถึงตรงนี้สี่เมตรตรงนี้ก็ลงอีกหนึ่งคู่และข้างหน้าลงอีกหนึ่งคู่ทั้งหมดก็จะเป็นหกต้น นะครับอะไรประมาณนี้เนาะหลักการในการลงไมโครไพล์ไปหาได้ในช่อง YouTube พิมพ์ว่าสอแสงทองการช่างแล้วก็เว้นวรรค ไมโครไพล์หรือเสาเข็มไมโครไพล์ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับเสาเข็มไมโครไพล์ที่ผมอธิบายไว้เยอะมากนะครับไปย้อนดูได้เนาะ ทีนี้เมื่อคุณลงเสาเข็มแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นกรณีลงหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ต้องเว้นจอยเหมือนไม่ได้ลงเหมือนกันนะ เพราะว่าเสาเข็มตัวบ้านเนี่ยกับหกเหลี่ยมเนี่ยมันมีความลึกหรือรับน้ำหนักได้ต่างกันอนาคตหกเหลี่ยมก็ทรุดแต่อาจจะทรุดช้ากว่าไม่ลง ไม่ต้องแตะอ่านหรอกมันทรุดช้า กว่าไม่ลงแน่นอนถ้าไม่ลงเนี่ยทรุดเร็วแต่ถ้าลงเนี่ยทรุดช้าแต่ถ้าเอาหกเหลี่ยมไปเปรียบเทียบกับไมโครไพล์หรือไปเปรียบเทียบกับเสาเข็มของตัวบ้านมันก็ต้องทรุดเร็วกว่าแน่นอนนึกภาพตามผมนะดังนั้นลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเว้นจอยเหมือนไม่ได้ลงนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีแต่พื้นมันจะลงช้ากว่าแค่นั้นเองนะครับทีนี้ แล้วถ้าไมโครไพล์ล่ะถ้าคุณลงไมโครไพล์แล้วคุณต้องเว้นจอยไหมถ้าให้ดีก็ต้องเว้นนะครับถ้าให้ดีก็ต้องเว้นแต่ถ้าไม่อยากเว้นก็เว้นให้มันน้อยที่สุดก็คือเอาง่ายๆเลยถ้าไม่ไปชนมันได้อะเป็นอะไรที่ดีมากเช่นอย่างเงี้ยคุณเห็นแล้วตอหม้อมันสุดแค่ตรงเนี้ยคุณก็เอามาแค่ตรงเนี้ยเว้นจากตรงเนี้ยสักห้าเซนไม่เกินก็ได้ นะครับคุณจะได้ไม่เสียพื้นที่เยอะตรงนี้คือ ไอเดียในการแก้ปัญหาเนาะส่วนมุมนี้ทำไง มุมนี้ไม่ยากเลยครับมันเป็นโพรงใช่ไหมอ่ะดูนี้ มันเป็นโพรงโอ้โหเนี่ยคุณเห็นตอหม้อไหมเริ่มเลยนู่นโอ้โหเพียบเลยคุณผู้ชมนู่นอ่ะ เนี่ยเป็นรูเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะโอเคคุณผู้ชมนะครับมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาโดยการยังไงนะครับบางท่านบอกว่าเอาดินถมเข้าไปให้เต็ม ข้างในเนี่ยไม่ต้องไปถมหรอกเปลืองเงิน นะครับเอาไม้แบบเนี่ยมากั้น ตอนเทปูนเนี่ยอย่าให้ปูนมันสไลด์ไปแล้วปูนเนี่ยมันจะออนอยู่บนหัวเข็มมันจะออนอยู่บนพื้นตรงนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าพื้นตรงนี้มันไม่ทรุดตรงนี้ก็ไม่เป็นโพรง แล้วเวลาเทเนี่ยเทเผื่อเผื่อแนวโพรงเนี่ยขึ้นมาอย่างน้อยๆสักยี่สิบเซน นะครับเผื่อทรุดนิดนึงอนาคตจะได้ไม่ต้องมาแก้มันก็จะได้ไม่ต้องเป็นโพรงด้วย แต่ถ้าบางท่านบอกว่าไม่อยากเทพื้นอยากให้พื้นเท่านี้ ก่ออิฐกั้นได้ไหมก่อได้แต่พื้นมันลงอีกอ่ะมันก็เป็นโพรงอยู่ดีอิฐที่คุณกั้นไปอ่ะ มันก็ไม่สวยอ่ะมันก็แบบเนี่ยสมมุติถ้ามันลงอีกนะคุณต้องก้าวเท้าขออนุญาตก้าวเท้าขึ้นมาอีกเนี่ยแค่นี้ก็สูงแล้วคุณผู้ชมดูถ้าเป็นคนแก่เป็นไง จะขึ้นได้ไหมเนี่ยผมวัยรุ่นนะผมขออนุญาตเนี่ยขึ้น กดขาอึ๊บเนี่ยสูงนะไม่ใช่ไม่สูง นะครับดังนั้น ช่างบางคนบอกเอาสมาร์ทบอร์ดกั้นเอาอิฐกั้น โอ้โหอย่าเลยไม่จบเชื่อผมยกพื้นขึ้นมาดีกว่านะครับอ่ะอีกอันนึงที่ควรระวังเลยในการยกพื้นหรือทำพื้นเนี่ย ควรดูระดับ slope ของถนนด้วย ถ้าคุณยกสูงไป นะครับ รถคุณจะขึ้นบ้านไม่ได้คุณดูถนนดิเนี่ยถนนถนนท่านี้คือถนนถอยอีกถอยอีกครับขอโทษ อ่ะอันนี้คือถนนเนี่ยเดี๋ยวรถจะวิ่งมาเชิญครับไปเลย อ่ะอันนี้คือถนนแล้วก็ต้องบอกว่าถนนตรงนี้คุณผู้ชม จะมีความสูงเนี่ยแทบไม่ต่างกับตัวบ้านเลย มองไปมองมาในตัวบ้านเริ่มเตี้ยกว่านะตรงตรงหลังเต่านี่สูงกว่านะ นึกภาพตามผมนะทีนี้ถ้าบางท่านเนี่ย ตอนทำพื้นเนี่ยช่างบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวผมยกเผื่อยกสูงเผื่อเลย รถคุณเนี่ยจะขึ้นบ้านไม่ได้นะดังนั้นอัตราในการ slope ตั้งแต่ตัวบ้านคุณต้องไล่ slope เลยนะว่าจะเอากี่องศา คุณ slope มาเลยตั้งแต่ข้างในเนี่ยเอากี่องศาคุณ slope มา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  แล้วคุณอย่าลืมนะ เวลาคุณทำบ้านเนี่ยเต็มที่เนี่ยนะครับที่ทำออกมาเนี่ยจริงๆห้ามเลยรั้วนะ ห้ามเลยรั้ว นะครับแต่เมื่อหมู่บ้านอยู่ไปนานๆแล้วเนี่ยบางทีมันอะลุ่มอล่วยกันได้นะครับบางทีก็ต้องบอกว่าห้ามเกินรางวีคือเอาง่ายๆเลยเลยออกมาได้ไหมจริงๆมันคือไม่ได้แต่บางคนทำเมื่ออยู่ไปนานๆแล้วทำขอนิติทำคุยกับเพื่อนบ้านได้มีมติร่วมกันห้ามไปปิดรางวี เสมอรางวีได้ อันนี้คือ ผมเห็นหลังนี้ <laughs> ผมก็เลยพูดดิขออนุญาตอันนี้ไม่บอกบ้านเลขที่นะดิหลังนี้เห็นนะ อ่ะเอาแค่นี้พอ ผมกำลังจะบอกว่าบางทีเนี่ยถนนมันทรุดเยอะ ถ้าคุณเนี่ยไม่ทำ slope มาถึงรางวีเนี่ย ถ้าคุณทำ slope มาถึงแค่นี้แล้วคุณต้องยกยกพื้นอ่ะให้มันให้มันปิดรูอ่ะ ให้มันปิดรูอ่ะโดยที่หน้าบ้านเนี่ยตั้งแต่ประตูบ้านจนถึงรั้วเนี่ยมันสั้นอ่ะอัตราในการ slope ถ้า slope เยอะมันชันเวลาเดินแล้วหัวมันทิ่ม อัตราการ slope องศาต้องได้นะถ้า slope เยอะไปเดินแล้วหัวทิ่มนะ แต่ถ้า slope น้อยไปตรงนี้มันจะขึ้นไม่ได้อีก เขาจึงเผื่อปลายว่าเอออ่ะงั้นในในถนนในหมู่บ้านมันทรุดเยอะแล้วเผื่อปลายทำถึงรางวีอะไรประมาณนี้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันมาจากประสบการณ์แล้วก็ความจริงทั้งนั้นนะนะแต่ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าแบบสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับใครที่คอมเมนต์ว่าคอมเมนต์อะไรก็ผมก็ยินดีรับฟังนะผมไม่ติดนะครับแต่เอาเหตุผลมาคุยกันนะครับบางท่านบอกว่าห้ามเลยรั้วห้ามเลยอะไรผมเข้าใจนะแต่เมื่อคุณอยู่ในหมู่บ้านไปนานๆแล้วเนี่ยนิติบุคคลเนี่ยก็คือคนในหมู่บ้านเนี่ยเลือกกันเอง นะครับใครเป็นประธานรองประธานกรรมการเลขาเหรัญญิกอะไรเนี่ยผมเคยเป็นมาหมดเคยเป็นแม้กระทั่งประธานด้วย กำลังจะบอกว่ามันมีข้อตกลงในหมู่บ้านกันได้เขาไม่ว่าอีกหลังหนึ่งแอบเห็นโอ้โหหลังนี้ hardcore ขึ้นยากเลยคุณดูดิเนี่ยเนี่ยเขายกเขายกเขาเขาทำเขาทำมาถึงรางวีคุณเห็นไหม แต่พื้นข้างล่างเนี่ยมันแตกแล้วนะแล้วคุณคิดดูดิคุณจะขับรถขึ้นไปยังไง ผมว่าบ้านเนี้ยไม่ได้ไม่ได้รถเข้าบ้านตากล้องว่าไง
ใช่ ไม่ได้เอาเข้าแล้วครับ
ใช่ไหมครับ
ขึ้นไม่ไหวแล้วครับ
ขึ้นไหวไหมครับตากล้อง
ไม่ไหว
ตากล้องผมเป็นวิศวกรโยธานะเอาวิศวกรโยธาไหวไหม
ไม่ไหวครับ
เพราะอะไรครับเออ
มันชันไหมครับ
อ่าตากล้องเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าตากล้องอ่ะตากล้องไปไปยืนไปยืนพูดสิ ไหวไหมอ่านนะ
ไม่ไหวครับ มันชันไป ขนาดให้ดู Fortuner คันนี้ก็ขึ้นไม่ไหวครับ
อ่ะดู Fortuner คันนี้ขึ้นไหวไหม
ยกสูงขนาดนี้ก็ขึ้นไม่ไหวแล้วครับ
เออเออเออ อ่ะโอเคจะเขินกล้องอะไรฮะมองกล้องหน่อยสิ
ครับ ใช่
นี่คุณผู้ชมไลฟ์สดกันอย่างนี้เลยนะฮะเราความจริงใจมาคุยกันไม่ได้เตรียมกับลูกน้องเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งเห็นเนาะพี่เห็นเฮ้ยเนี่ยมันแตกลงไปอีกเห็นไหมแล้ว Fortuner ขึ้นไม่ได้นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะใครที่อยู่ในหมู่บ้าน เอาคลิปนี้ ไปแชร์ในไลน์กลุ่มหรืออะไรผมไม่ว่าหรอกเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วกัน คุยกันในหมู่บ้านว่าเฮ้ยหมู่บ้านเราเนี่ยเอาแบบที่คุณโบ๊ทว่าไหม ต่อชายไปถึงรางวีเนี่ยเพราะถนนเนี่ยมันลงเยอะไปแล้วคือประเด็นน่ะถนนหน้าบ้านเนี่ยถนนของโครงการเนี่ยมันลงเยอะ พอมันลงเยอะเสร็จเนี่ยไอ้พื้นที่เข้าตัวบ้านเนี่ยบ้านมันไม่ทรุด พอมันลงเยอะเสร็จถ้าคุณจะเอาแบบให้ขึ้นบ้านง่ายๆเนี่ยถ้าคุณ slope เยอะไปมันก็ชันน่ะถ้าคุณ slope น้อยไปตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้หรือลากปลายไปตรงนี้ดีไหม นะครับ ทั้งหมดนี้แนะนำด้วยความจริงใจแล้วกันผมว่าคลิปนี้จะเป็นวิทยาทานให้ใครหลายๆคนนะครับเอาเป็นว่าอยากอุดหนุนผมก็ add ไลน์แล้วกันอยากต่อเติมบ้านทำนิดทำหน่อยอ่ะดูคลิปคุณโบ๊ทละอยากทำหลังคาหน้าบ้านสักหน่อยอุดหนุนคุณโบ๊ทหน่อยให้ความรู้เราได้เลยยินดีกรุงเทพและปริมณฑลนะครับรับหมดเลยอ่ะกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามชลบุรีนะครับสมุทรปราการฉะเชิงเทราเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอยุธยาเฮ้ยเราไปมาหมดแล้วนะสิ่งที่ผมพูดเราไปถึงลพบุรีเชียงใหม่แล้วก็ไปไปแล้วแต่เชียงใหม่ผมตอนนี้ผมขอเบรกนิดนึง นะครับเพราะว่า เดินทางค่าเดินทางกินหมดนะครับ <laughs> ไกลนิดนึงนะครับขอเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวอนาคตถ้าไปตั้งศูนย์อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับโอเคเอาว่าจังหวัดรอบๆทำหมด add ไลน์มาสอบถามกันก่อนได้นะครับหรือถ้าท่านใดนะครับเห็นว่า คอนเทนต์ของเราเนี่ยนะครับ ดูแล้วอยากจะคุยกับทางผู้บริหารนู่นนี่นั่นอยากเป็นลูกค้าเราหรืออยากจะแนะนำติชมนะครับเรามีช่องทางให้ติดต่อกับผู้บริหารนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะมี จี เอ็ม นะครับมี ผู้จัดการฝ่ายต่างๆคอยอยู่ในนั้นเขาจะคอยตอบคำถามให้นะครับ add ไลน์มาได้เนาะอ่ะเท่านี้แล้วกันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ